สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุชเข้าไป ในป่านะคะ ไปเดินออกกำลังกาย แล้วไปเจอเห็ดแบบนี้ เพื่อนๆรู้จักไหมคะเนี่ย มันจะ เป็นตุ่ม เหมือนกับเห็ดอะไรนะที่บ้านเรากินเห็ดเผลาะ แต่วันนี้มันลูกใหญ่ลูกใหญ่ แต่หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ป้าไม่รู้จักเนาะ แต่อันนี้ด้วยนะป้าก็ไม่รู้จักเนี่ย ช่วยดูหน่อยนะนี่ทุกคนรู้จักไหม เนี่ย อันนี้เจอมาลูกเดียว เห็นอยู่ข้างทางก็เลยเก็บมา แต่เห็ดอันนี้ป้ารู้จัก เนี่ย ก็ได้มาเท่านี้แหละ ไปตั้งนานได้มาเท่านี้เลย ใครรู้จักช่วยบอกป้าด้วยนะป้าพนุไม่รู้จักจริงๆเนี่ย เขาหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย แต่ข้างในจะมีอะไรไม่รู้หรือว่าไข่อะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวจะต้องผ่าดูข้างในเนาะ ว่ามันมีอะไร อันนี้ก็เหมือนกัน ไม่รู้เลยว่าอะไร แต่ป้าก็ไม่ได้เก็บมากินนะจ๊ะ ป้าอยากเอามาศึกษาดูว่ามันคือเห็ดอะไร แต่อันนี้เคยกินแล้วเนี่ย เห็ดหนังไก่ อันนี้จะกินอร่อยมากป้าเคยเอามาทอดกินเนาะเนี่ยเอามาต้มก่อนหนังไก่เนี่ยเอามาทอดเห็ดหนังไก่เอามาทอดเอาไปต้มก่อนแล้วก็เอามาทอดใส่หอมกระเทียม อร่อยมากแต่เห็ดตัวนี้ป้าไม่รู้จัก เหมือนไข่เลยอะไข่ห่านอะ ลูกเบลเลอร์อะ นี่ก็เหมือนกันแต่ไม่รู้เห็ดอะไรเพิ่งมาด้วยเนี่ยเก็บมาสดๆเลย เดี๋ยวป้าเดินไปเอามีดก่อนนะเดี๋ยวป้าจะผ่าให้ดูเนาะ เดี๋ยวป้าเดินไปเอามีดแป๊บหนึ่งจะผ่าให้ดูว่า มันคืออะไร ป้าไม่รู้จักจริงๆ นี่นะ ป้าจะผ่าแล้วนะ ว่าคืออะไร โรหลันคำที่จ้า โรหลัน คำ ยก ยกนี่ ยก cut the hair. What this? Jag tittar.
Mm. Du kan klippa.
What this? Jag tar min liten.
Ja.
ตัดได้ไหมล่ะ ก่อนนะ มือก็จับ ไอ้มือก็จับกล้องเนาะ ไม่ถนัด Jag tar min liten cutting ฮะ
Is it hard?
โย ป้าก็ไม่รู้จักว่าข้างในมันคือยังไง นี่ค่ะ
Ooh.
เยอะๆๆที่นี่ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ ป้าไม่รู้จักจริงๆ ถึงว่าจะถามว่าทุกคนนี่คืออะไร เนาะ ป้าจับกล้องเวียนหัวไหมคะ ขอโทษนะคะ เนี่ย ซูมเข้าไปใกล้ๆเลย ข้างในจะเป็นแบบนี้ เป็นเมือกๆ เหมือนมียางๆอะไรสักอย่างอ่ะ ป้าก็อยากรู้เนาะ เพื่อนบอกป้าด้วยนะว่าเห็ดอะไร เนาะ แล้วเห็ดตัวนี้อีกตัวเนี่ย ป้าไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เดี๋ยว อันนี้เห็ดข้างในจะเป็นขาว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  ถ้าไม่รู้ เพื่อนๆจ๋า ถ้าไม่รู้ ก็เข้ามาศึกษาก่อนนะคะ อย่ากินนะคะ เพราะว่าเห็ดที่สวีเดนน่ะมันมีหลายอย่างเนาะ หลายอย่างเลยนะคะ จะไม่เหมือนกันเนาะ เนี่ย ดู ป้าก็ไม่รู้จักหรอก แต่ป้าอยากศึกษาไง เนี่ย ครั้งนี้ศึกษาให้ได้ ให้รู้ว่า นี่มันเห็ดอะไร เดี๋ยวป้าจะ คว่ำแล้ว จะถ่ายรูปอีก ให้เพื่อนดูอีก ว่ามันคือเห็ดอะไรแน่ อยากรู้ไง มันเยอะ เยอะมาก แต่ป้าก็กลัว กลัวกินไม่ได้ คือไม่กินน่ะ คืออยากจะถ่ายให้เพื่อนเพื่อนดูเฉยๆ เนี่ย ตัวเนี้ยคือไม่รู้อะไรเนี่ย ข้างในมันออกแบบนี้เลย เหมือนไม่รู้จักอ่ะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเห็ดอะไรเนาะ ยังไงป้าก็ขอฝาก กดติดตามให้กำลังใจป้าด้วยนะพอป้าทำคลิปให้เพื่อนๆดูยังไงก็อย่าไปกินกันนะคะถ้าไม่รู้จักเห็ด ต้องเลือกเห็ดด้วยนะคะอันตรายนะคะ สวัสดีค่ะ